เมนูสุดท้ายแล้วนะครับเอาใจคนที่ชอบรับประทานไข่เป็นอาหารเช้านะครับผมจะทำไข่คนแบบง่ายๆนะครับแต่จะมาแรปในแป้งที่เขาเรียกว่าทอร์ติญานะครับซึ่งแรปออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าบูริโต้ครับเมนูนี้คือบูริโต้อาหารเช้าครับซึ่งในวันนี้นะฮะพิเศษนิดหนึ่งเราจะทำแผ่นแป้งนี้เองเลยเพราะว่าส่วนประกอบไม่ได้มีอะไรมากมายและวิธีทำก็แสนง่ายเหลือเกินครับเราใช้นะครับแป้งอเนกประสงค์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปร่อนนะครับใส่เตรียมไว้เลยแป้งขนมปัง แล้วก็ผงฟูนะฮะผงฟูใช้ไม่เยอะครับประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับร่อนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับน้ำเราใส่เกลือลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเช่นเดียวกันครับคนเล็กน้อยนะฮะ ให้เกลือละลาย หลังจากที่เกลือละลายแล้วนะครับเราก็จะใส่ลงไปในตัวแป้งครับ นอกจากน้ำแล้วนะครับเราจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปด้วยนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะฮะ มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอยู่มากทีเดียวนะครับไม่ว่าเป็น oryzanol ไฟโตสเตอรอลหรือว่าวิตามิน อี นะครับจะใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ นอกจากนั้นนะฮะจุดเด่นของน้ำมันรำข้าวเนี่ยที่พลชอบมากๆเลยก็คือว่าเขาไม่มีกลิ่นครับและก็ยังมีรสชาติที่เป็นกลางด้วยดังนั้นเวลาที่เราเอามาผัดเอามาทอดหรือแม้กระทั่งเอามาเป็นส่วนผสมของแป้งในเมนูนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ รสชาติของส่วนผสมของเราเนี่ย โดดเด่นทีเดียวครับหลังจากนั้นเราก็นวดให้เข้ากันครับ นวดให้เข้ากันดีนะครับพลจะแบ่งส่วนผสมเนี่ยนะครับออกเป็นประมาณสี่ก้อนเท่าๆกันครับ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วก็หาผ้าบางๆคลุมไว้พักแป้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับสำหรับตัวไส้ของบูริโต้อาหารเช้าของเรานะครับผมจะทำเป็นไข่คนปรุงรสแล้วก็มีเครื่องอร่อยๆมากมายทีเดียวครับ เอาละครับสำหรับตัวพริกหยวกนะครับผมจะหั่นไว้เป็นยาวๆเส้นเล็กๆนิดหนึ่งนะฮะเอาไว้ทานสดๆส่วนหนึ่งจะเอาไปผัดนะครับก็แยกกันออกมาอย่างละประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาผัดเครื่องกันเลยครับน้ำมันรำข้าวนะครับเล็กน้อยลงในหม้อฮะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับสิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือหอมใหญ่ครับผม หอมใหญ่พอสุกแล้วนะครับค่อยใส่กระเทียมครับผมจะใส่พร้อมกับเห็ด ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ พริกไทยเล็กน้อยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับความร้อนเนี่ยจะทำให้น้ำจากเห็ดเนี่ยค่อยๆออกมาครับ นอกจากเกลือและพริกไทยนะครับ ผมจะใส่เครื่องเทศหอมๆแบบ cayenne pepper หรือพริก cayenne ลงไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวที่พลใช้เนี่ยนะฮะ มีความพิเศษมากเลยครับ เขาจะเป็นออร์แกนิกนะครับหรือเป็น สมุนไพรนะครับเป็นเครื่องเทศที่ ใช้วิธีเกษตรอินทรีย์นะครับหรือออร์แกนิกนั่นเองครับ หลังจากที่ทุกอย่างสุกแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะครับก็ยกออกจากความร้อน แล้วก็ใส่ลงในชามพักก่อนเลยครับ ในหม้อใบเดิมนะครับ เราจะใช้ไข่นะครับทั้งหมดหกฟองครับแต่จะใช้ไข่ทั้งฟอง สองฟองครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมจะแยกจะใช้แต่ไข่ขาวอย่างเดียวครับอันนี้ต้องบอกว่าปรับสูตรได้นะครับแล้วแต่ความต้องการเลยเพราะหลายๆครั้ง ผู้ใหญ่บางท่านก็ไม่ได้อยากรับประทานไข่แดงมากเกินไปในแต่ละวันนะฮะ สำหรับไข่ตอนนี้สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับไข่ขาวจะเยอะกว่าไข่แดงนะครับผมจะใส่เนยลงไปด้วยครับเอาละที่เหลือนะฮะนำกลับมาตั้งไฟครับ ไข่คน ดังนั้นเราจึงต้องคนครับ เราจะคนไปเรื่อยๆนะฮะ ให้เนยค่อยๆละลายไปนะครับเขาจะรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราจะไม่ใส่เกลือนะครับเราจะคอยให้ส่วนประกอบเซตตัวขึ้นมาเล็กน้อยก่อนครับ พอไข่เริ่มที่จะเซตตัวนะครับคนเอาออกจากความร้อนแล้วถึงค่อยปรุงด้วยเกลือและพริกไทยครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับว่าเราต้องการจะให้ไข่คนของเราเนี่ยครับแห้งหรือว่ายังชุ่มชื้นนะฮะ สำหรับตัวผมเองนะครับต้องบอกว่าใช้ได้แล้วครับพลก็จะใส่พาสเล่ลงไปครับ เนื้อสัมผัสน่ารับประทานไหมครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็นี่ครับใส่เครื่องที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะครับกลับลงไปเลยครับ เคล้าให้เข้ากันครับและตัวนี้แหละครับก็จะเป็นไส้ในตัวแป้งทอร์ติญาของเราซึ่งเดี๋ยวจะถูกแรปให้เป็นบูริโต้อาหารเช้าครับ แป้งที่เราพักไว้ใช้ได้แล้วนะครับในระหว่างนี้อุ่นกระทะครับใช้ความร้อนอ่อนๆนะครับพลจะให้เทคนิคในการที่รีดแป้งง่ายๆนะครับเราใช้กระดาษไขช่วยนิดหนึ่งวางแป้งบนกระดาษไขนี่แหละครับขึงแป้งนะครับ เนี่ยครับเวลาที่เราใช้กระดาษไขเนี่ยฮะเราจะหมุนตัวแป้งได้ง่ายนะครับ เอาละครับพอเรารีดได้ลักษณะนี้นะครับบางๆเรานาบลงไปบนกระทะเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับเวลาที่เราทำบนกระดาษไขครับเพราะเราจะวางได้ง่ายครับ นี่นะครับนาบลงไปแล้วค่อยๆดึงกระดาษไขออกลักษณะนี้นะครับอ่าพอแป้งของเราด้านหนึ่งสุกนะครับเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งเลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาพักไว้ใต้ผ้าครับพักไว้ทำไมฮะพักไว้เพื่อเราต้องการให้ตัวไอน้ำเนี่ยออกมาไม่ได้พอตัวไอน้ำออกมาไม่ได้ใช่ไหมครับจะทำให้แป้งเนี่ยไม่กรอบแป้งไม่กรอบเราก็จะสามารถม้วนได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาแป้งที่เนี่ยฮะ ยังอุ่นๆหรือเย็นตัวลงนะครับจริงๆแล้วบูริโต้เนี่ยนะครับเราสามารถทำไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับแล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์ไว้ห่อพลาสติกแรปไว้ก็ได้นะฮะระหว่างวันที่เราอยากเอาออกมาทานเนี่ยครับเราก็เอาออกมาอุ่น ก็รับประทานได้เลยครับ ใส่ผักสวยๆลงไปนะครับพลก็เลือกที่ มีสีสันที่เขียวๆนะฮะ สูตรนี้เราจะได้บูริโต้อาหารเช้าสี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเมนูนี้มีรสชาติที่อร่อยที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องโปรดปรานอย่างแน่นอนและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูเช้าดีๆบูริโต้อาหารเช้าครับ